แล้ว
คือปกติอะค่ะน้องก้อยอะเขาจะออกจากบ้านคือมันก็จะ
ครับ
ลำบากนิดนึงหมายถึงว่าคือคนที่บ้านเขาไม่อยากบอกคนที่บ้านว่าเขามาธุระ
ครับ
ที่มันบอกใครไม่ได้อะ
อืม
อันนี้ขอไม่ก้าวล่วงน้องนะคะ
ครับ ครับ
ก็คือก็เลยใช้พี่อะเป็นคนให้ไปรับ
อืม ครับ
ซึ่งยังไงอะคือพี่อะไม่ได้อยากจะมาเป็นเพื่อนเขาอยู่แล้วเพราะพี่อะเตรียมตัวจะไปต่างจังหวัดแต่วันนั้นอะคือมีธุระแถวนี้ด้วยแหละจะเอาโทรศัพท์มาซ่อม
อ่า ครับ
ก็เลยอ่ะเดี๋ยวพี่มาเป็นเพื่อน
นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ต้องเปลี่ยนรถด้วยถูกต้องไหมครับ
เปลี่ยนรถไม่ค่ะเพราะน้องอ่ะเขากลัวว่าที่บ้านเขาอ่ะจะมีเหมือนประมาณว่าเหมือนมี GPS ตามเขาเพราะเขาไม่อยากให้รู้ว่าจะไปไหนทำอะไรเพราะปกติเขาจะใช้รถอีกคันหนึ่งอันนี้คือที่เขาบอกนะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือตอนแรกอ่ะจะจอดรถอยู่ไว้ที่
ครับ โอเค อ่า อืม
บิ๊กซีแต่ว่าคือบิ๊กซีมันยังไม่เปิด
ครับ ครับ
ก็เลยไปจอดในหาที่จอดในหมู่บ้าน
แต่หลังจากนั้นได้ทำธุระเสร็จแล้วหรือยังเหรอครับถึงว่าจะถึงมาจุดที่เกิดเหตุ
ก็คือทำธุระหมายถึงว่ายังไงคะพี่
อ่าพา
ไม่ก็คือพาน้องมาเลยค่ะ
อ่า
น้องจะมาปล่อยปลาแล้วก็จะมีนัดกับใครแถวเนี้ยที่ไม่รู้
อ๋อ โอเคแปลว่ายังไม่ทำยังไม่มีการมีนัดทำธุระแต่มาปล่อยปลาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เออระหว่างปล่อยปลาเนี่ยฮะ
เดี๋ยวพี่ต้องเล่าก่อนก็คือมาถึงเนี่ยมาปล่อยปลา
เล่าให้ฟังหน่อย ครับ
เตรียมปล่อยปลาพี่อะเดินลงจากรถ
ครับ
จะไปถ่ายหนัก
อืม
แล้วพี่ก็ถามคนฝั่งตรงข้ามว่าห้องน้ำอยู่ไหนเขาบอกว่าอยู่ตรงนู้นพี่ก็เดินคือเดินไปเดินมาเพื่อหาห้องน้ำเนี่ยแต่มันหาไม่ได้พี่ก็มองอ่ะก้อยมันยังอยู่แต่พี่จะบอกก้อยตลอดว่าพี่อย่ารีบนะพี่มีธุระคือพี่มาเป็นเพื่อนเนี่ยคือมาได้เพราะพี่มีธุระของพี่ด้วยพี่ถึงได้มาแต่พี่มีเวลาสติ๊กเพราะพี่ต้องไปต่างจังหวัด
อ่า อ๋อ อ่า ครับ อืม
เหนื่อยนิดนึงเดิน
ครับแปลว่า
ค่ะ ถามเลยค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยระหว่างในกล้องเนี่ยเหมือนเราพยายามชะโงกดูตลอดเวลานี่เพราะว่า
ใช่ว่าน้องเสร็จยัง
อ๋อ
แล้วพี่อ่ะคือกล้องที่ตัดกล้องวงจรปิดตัดมาเนี่ย
ครับ
มีการเอาข่าวไปลงว่าพี่ไม่ได้ช่วยเหลือ
อืม
ไปดูกล้องใหม่ขอให้ย้อนดูกล้องใหม่พี่อ่ะ
อ่า
ลงไปช่วยเรียกคนฝั่งตรงข้ามให้ไปช่วยแล้วก็ไปเรียก
ครับ
พี่ผู้ชายอะค่ะ
อืม
ให้มาช่วยแล้วข้างล่างอะก็มีคนสองคนที่ปล่อยปลาพร้อมน้องก้อยอะ
ครับ
ก็ช่วยเหลืออยู่
อืม
ซึ่งคลิปที่เห็นพี่วิ่งเนี่ย พี่วิ่งขึ้นมาเนี่ยพี่ไปตามคนโอ๊ยขอโทษค่ะพี่ไปตามคนฝั่งนู้นแล้วพี่ก็ขึ้นมาพี่ก็เรียกฝั่งตรงข้ามให้ไปช่วยแต่ที่พี่อ่ะไม่รอที่จะช่วยเนี่ยเพราะว่าตัวพี่เองอ่ะก็รีบอยู่แล้ว
อ่าครับ ครับ อืม
แล้วพี่ก็ไม่คิดคือก้อยอ่ะบอกพี่มาตลอดว่าหนูอ่ะเป็นโรคซึมเศร้าหนูต้องกินยาแล้วช่วงนี้หนูเหมือนประมาณวูบพี่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเยอะแล้วพี่ก็คิดว่ามันถือโทรศัพท์ไปแล้วมันคงคุยกับคนที่นัดอะไรเรียบร้อยแล้วตัวพี่เองอ่ะคือรีบพี่ก็ผิดตรงที่ว่าไม่รอดูน้องแต่คือความคิดพี่คือแบบเรารีบอ่ะเราไม่ได้อยากจะมา
อืม อืม ครับ
ที่มันนานๆนึกออกไหมคะ
ครับที่ผมขอถามนิดนึงนะครับพี่แอม
ถามได้เลยค่ะ
คือเราอ่ะเห็นก้อยเนี่ยล้มลงไปเลยใช่ไหมครับ
คือพี่อ่ะเดินลงไปจะเอาคือที่มองเขาว่าเขายังไม่เสร็จเขามีดอกไม้อยู่ในรถด้วยที่จะต้องโปรยพร้อมปลาคือพี่อ่ะก็ไปเอาดอกไม้ให้ก็เดินลงไปใกล้ถึงเขาแล้วเขาเดินเซ
อ่า ครับ อ่า
แล้วล้มแล้ว คือเขาปึ้งไปเลยคราวนี้พี่ก็บอกโอ๊ยคนเป็นลม
อ่า
น้องคน สองคนอ่ะที่ปล่อยปลาข้างเขาก็มาช่วย
ครับ
พี่ก็บอกพี่ดูเขาก่อนนะเดี๋ยวหนูไปตามคนมาช่วย
อืม
มีผู้หญิงกับลูกสองคนอ่ะลงมาช่วยก่อน
พี่ก็ขึ้นไปกวักมือ
ใช่แล้วก็เดินไปทางนู้นบอกว่าพี่ช่วยไปอุ้มคน
ครับ
เป็นลมมาขึ้นมาหน่อยได้ไหม
อืม
เพราะหนูรีบ
อืม
เพื่อนหนูเสร็จแล้วเนี่ยเสือพี่ก็แล้วพี่ก็เดินเดินเดินกลับมา
ครับ
พี่ก็ยังเห็นก้อยมันไม่ได้ละคนมาดู
ครับ
แล้วก็จะมีผู้ชายใส่เอี้ยมเขียวมั้งที่เขาให้สัมภาษณ์ว่าพี่ยังไม่ได้ดูพี่อะดูตลอดนะ
อืมอืมครับ เออ
แล้วมีอะไรประเด็นสงสัยอีกอะ
หลังจากนั้นพี่ก็ขึ้นรถไปเลย
ขึ้นรถกลับบ้านใช่เพราะว่าพี่อะรีบ
ครับประเด็นที่เขาสงสัยกันคือมองว่า
ทำไมพี่ไม่ช่วย
พี่อุตส่าห์พาน้องมาด้วยทำไมคนเป็นลมกำลังจะตายแล้วทำไมขับรถไปรีบขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ทำไมไม่ช่วย พี่อะ ขับรถไปพี่อะรีบขนาดนั้นเลยเพราะพี่บอกก้อยตั้งแต่แรกที่พี่เสงอดูคือเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จนึกออกไหม
อืม
จนพี่ถือดอกไม้เพื่อจะไปตามแล้วให้เสร็จไวๆนึกออกปะ
อืม
คือพี่บอกตั้งแต่แรกว่าก้อยพี่ไม่อยากมาเพราะว่าถ้าเกิดสมมติมาแล้วเหมือนโกหกคนอื่นอะ
อืม ครับ
โดยใช้ชื่อพี่อะพี่ไม่อยากมา
ครับ
แต่น้องก็คะยั้นคะยอเพราะไม่งั้นน่ะน้องออกจากบ้านไม่ได้ปกติคือน้องไม่ได้ใช้รถคันนั้นอยู่แล้วไง
แปลว่าเราตกลงกับทางก้อยแล้วว่าพี่ไม่ได้ลงไปด้วยนะให้เขาลงไปคนเดียว
ใช่ใช่เพราะพี่ยังขี้พี่จะไปใช้หนัก
เออ
พี่ย้อนถามนิดนึงคือมันมีข้อสงสัยจากทางญาติอีกทีหนึ่งบอกว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเราไม่แจ้งญาติแล้วอีกครั้งมีพี่สาวเขาทักมาโทรมาสอบถามแต่เราทำแกล้งเหมือนในแชทไม่รู้
ค่ะ ไม่รู้เพราะว่าที่ต้องบอกว่าไม่รู้อะเพราะตั้งแต่แรกแล้วบอกว่าอย่าทำให้พี่เดือดร้อนแล้วก็ไม่อยากยุ่งตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าก้อยเนี่ยพูดได้ไหม ไม่พูดดีกว่า
เข้าใจผมอ่า
มันมีปัญหาบางประเด็น
บ้าง
ใช่ที่เราไม่อยากออกมาพูดเพราะว่าน้องมันแค่จะออกมายังต้องโกหกยังต้องเปลี่ยนรถยังต้องทำทุกอย่าง
อ่ะ
อืม
คือเราก็ไม่อยากจะยุ่งตั้งแต่แรกแล้วเราบอกตั้งแต่แรกแล้วเราไม่อยากมีเรื่องไม่อยากมาด้วย
อืม
อืม
มันกลายเป็นว่าในแชทเนี่ยพี่ก็พยายามโกหก
ใช่ อ่ะถูกต้องเพราะว่า
ยอมรับว่าโกหก
ยอมรับว่าโกหกเพราะอะไรเพราะว่าไม่อยากให้คนตายอ่ะ คือ นึกออกไหมเขาโกหกตั้งแต่แรกมาแล้วอ่ะเราก็แบบว่าไม่อยากจะ
อืม
มันมีปูมหลังอยู่แล้วอ่ะ
ตอนนั้นพี่รู้ไหมว่าก้อยเสียแล้ว
มารู้ตอนประมาณ3 โมงกว่าค่ะ
3 โมงเย็น
3 โมง 4 โมงพี่สาวเขาโทรมาบอกแต่ที่เราไม่บอกอ่ะเพราะว่าเหมือนเราโกหกไปตั้งแต่แรกแล้วเรากลัวว่าเอ้ยแล้วเราไม่ได้ช่วยเขานึกออกปะ
อืม
คือเจตนาเราอ่ะไม่ได้อยากทิ้งน้องหรอกแต่เราคิดว่าเอ้ยมันเคยเป็นลมอยู่แล้วแล้วมันมีโรคภาวะโรคซึมเศร้าโรคอะไรอยู่แล้วมันคงอาจจะไม่ได้กินยาหรืออะไรแล้วเราก็รีบด้วยแล้วเราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่รีบนะพี่รีบมากๆคือบอกตลอดเลยว่าพี่รีบ
อืม กลายเป็นว่าวันนี้พี่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะว่าช่วยน้องนี่รู้สึกยังไงบ้างว่าอืม
ใช่ คือเนี่ยที่ออกมาพูดเนี่ย เพราะว่าที่ยอมรับว่าโกหกต้องบอกกับสื่อเลยว่ายอมรับว่าโกหกเพราะว่าอะไร เพราะว่าต้นตอที่โกหกเนี่ยมันมีปูมหลังที่ญาติเขาเองก็ยังไม่พูด
อืม อ่า ครับ
ว่าคือ
อืม
ทำไมคนเราจะออกจากบ้านต้องอ้างชื่อคนอื่นต้องเปลี่ยนรถทำไมต้องเอารถไปซ่อนทำไม
อืม อืม
อันนี้คือตอบในข้อประเด็นที่คนสงสัย
อืม อืม
แต่ถามว่าจริงๆอ่ะไม่ได้อยากยุ่งเลยถ้าเกิดไม่ก่อนหน้านี้คือสนิทกับพี่สาวเขาแต่ไม่ได้สนิทกับน้องเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าสนิทเรารู้จักกันมา10 กว่าปี
ครับ
ช่วยเหลือกันมาตลอด
อืม
ถามว่าประเด็นที่เขาไปลงว่าเราจะฆ่าชิงทรัพย์ ตัดไปได้เลยค่ะเพราะว่า
อืม
เรากับเขาไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันเลยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินทองกันมาก่อนเลยเรามีการช่วยเหลือแต่ที่เราไม่บอกอ่ะเพราะว่าเวลาคุยกับพี่พี่ก็บอกห้ามบอกน้องอะไรประมาณอันนี้คือเราขอข้ามนะคะ
อืม ครับ ระหว่างทางเนี่ย ก้อยเนี่ยได้มีอาการแบบแปลกๆไหมครับ
คือตั้งแต่วันที่เจอวันที่13อ่ะก้อยเขาบอกว่าเขากินยา
โรคซึมเศร้าเหรอ
โรคซึมเศร้า
อืม
คือแล้วแบบเขาเดินเตะของเดินอะไรเงี้ยแล้วเขากินเหล้าด้วยเขาก็จะเหมือนมีอาการแบบ
อืม
วูบวูบวูบอยู่บ่อยๆเราก็คิดว่ามันคงคือเราก็เคยเป็นแต่ว่า มันคงเป็นของอาการของเอฟเฟกต์ของยาอะไรเงี้ยค่ะเราก็ยังบอกว่าเปลี่ยนยาเปลี่ยนที่รักษาไหม
ครับ
ลองเปลี่ยนที่รักษาไหม
พี่แอมผมขอถามนะบางที
ได้ถามได้เลย
มันนี้ตรงๆเนี่ย ที่รีบเนี่ยรีบไปอ่ะมันปัญหามันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอถึงไม่หยุดช่วย
รีบมากเลยค่ะเพราะพี่อาจจะไปต่างจังหวัดแล้วพี่ก็ยังยืนยันคำเดิมแต่มันให้มันตอบไป
บอกได้ไหมพี่ธุระอะไรอ่ะทำไมมันถึงต้องรีบขนาดคนจะกำลังจะตาย
พี่อาจจะต้อง ใช่คนก็จะสงสัยว่าเฮ้ยแม่มึงมากับเพื่อนเพื่อนมึงจะตายทำไมมึงรีบ
อ่าอ่า ถูก
เรื่องพี่มีเรื่องที่รีบกว่าเพราะก่อนหน้านี้พี่จะต้องไป ไปต่างจังหวัดเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่วันที่13แต่พี่ยังมีติดเรื่องโทรศัพท์และจริงๆอ่ะพี่จะต้องออกตั้งแต่8 โมงเพื่อจะไปทำกฐินไม่ทัน
แล้วไปทำอะไรนะ
ไปทำกฐินค่ะคือต้องทันทุกคนอ่ะ
กฐินนี่รีบแล้ว
ทอดผ้าป่าเหรอพี่หรือ
คนเขาก็งงไงพี่
คือไม่แล้วเขารอบ้านเราบ้านเดียวแล้วเราจะออก
อ๋อ
คือจริงๆเราออกจะออกตั้งแต่13
กฐินหรือว่าพระป่านะ
กฐินพระป่าที่ว่าสงกรานต์นะคะ
กฐิน
อ๋อ
แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เราเดินทางไปจังหวัดสุโขทัย
ก็คิดว่าน้องก็คงไม่เสียชีวิตหรอกแค่เป็นลมธรรมดา
มันไม่ ที่คือเราอะไม่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ในภายอาทิตย์อะเขาก็เล่าให้เราฟังเองว่าเขาวูบที่ร้านทองกับวูบที่ ไฟฟ้า
ครับ
เราก็คิดว่าอ๋อมันคือเอฟเฟกต์ของยาเขาหรืออะไรเขากินยาแล้วเขาก็เหมือนเตะข้าวเตะของเราก็คิดว่าแล้วเรายังเตือนเขาเลยว่าก้อยแกวูบขนาดนี้แกต้องไปเช็คแล้วนะแกต้องเปลี่ยนโรงพยาบาลแล้วนะ
อืม พี่แอม สองเครื่อง
ถามเลยค่ะ
โทรศัพท์สองเครื่องเอกสารเงินสดของก้อยหายไปไหนครับ
ที่ก้อย อยู่ในรถพี่ใช่ไหมคะพี่อะพอรู้ว่าก้อยนี่แล้วพี่โยนทิ้งหมดเลยค่ะตอนนี้คือพี่ตามหามาได้ก็คือตอนนี้ที่พี่โยนมาเนี่ย
โยนทิ้งที่ไหน
พี่ก็ตอบสื่อ อะไรนะคะ
โยนทิ้งที่ไหน
ถังขยะค่ะแต่พรุ่งนี้พี่จะไปกองขยะค่ะ
ทำไม
ทำไมพี่ถึงทิ้งเพราะว่าที่พี่บอกว่าพี่ไม่อยากให้ ไม่อยากเกี่ยวข้องไม่อยากรู้ตั้งแต่แรกคือกะว่าถ้าเกิดสมมติก้อยไม่เป็นไรมึงก็ไปเอาหน้าถังขยะตรงหน้าบ้านกู
ไปทิ้งหน้าบ้านเหรอฮะ
หน้าบ้านค่ะ
มันต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ทำขนาดนั้นค่ะพูด
เก็บไว้เฉยๆแล้วค่อยให้ไม่ได้เหรอ
ไม่ค่ะเพราะว่าไม่คือไม่ก็ที่บอกว่าไม่อยากยุ่งตั้งแต่แรกไม่อยากเกี่ยวข้องเพราะว่ามันมีเรื่อง
อืม ครับ
อื่นที่แบบ
เออ
เดี๋ยวค่อยตอบหลังไมค์ก็ได้นะ
โอเค
ได้
สุดผมถามอีกข้อง
ค่ะเดี๋ยวพี่จะไปให้ปากคำค่ะ
แรงอะไร ไอ้ที่พี่ออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าพี่ เตรียมคำถามมาหมดแล้วเพราะว่า
ไม่เตรียมไม่มีใครเตรียมเลยพี่มีคนพี่มาคนเดียวตัวคนเดียวค่ะ
เพราะ ไม่มีเตรียมแน่นอน
ไม่มีเตรียมกับใครแน่นอนค่ะ
มันมีข้อมูลมาว่าพี่เป็นภรรยาเป็นแฟนกับ
อ๋อไม่เกี่ยวค่ะพี่ยาขาดเอาพี่ยาขาดแล้วค่ะไปดูได้เลยค่ะแต่พี่ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเอกสารเท่านั้นเอง
รองผู้กำกับ อ๋อแต่
ไม่มีใครมาเตรียมมา
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย